โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2555 และมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ณ ศาลาประชาคมอำเภอปะทิว เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2555 นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประถมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2555 และมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2555 พร้อมด้วยนายมนชัย โกดเพชร นายกเทศมนตรีตำบลปะทิว และนายอรรถพล อนันต์รัตน์ ประธานสภาเทศบาลตำบลปะทิว เข้าร่วมงานโดยมีนางนิพา พุ่มกะเนา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปะทิวเป็นผู้กล่าวรายงาน โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาเป็นการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เพื่อยกระดับการศึกษาของประชาชนวัยแรงงานทุกระดับ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในโครงการ สร้างหลักสูตร หลักเกณฑ์การเรียนรู้ระเบียบต่างๆ ให้แก่นักศึกษากลุ่มเป้าหมาย ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีเป้าหมายนักศึกษาใหม่เข้าร่วมประมาณ 140 คน ครูประจำการศึกษานอกระบบตำบล 7 คน ครูอาสา 1 คน และเจ้าหน้าที่ 1 คน จะเป็นการให้ความรู้ด้านโครงสร้างหลักสูตร การพบกลุ่ม วิธีการเรียน การทำกิจกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต การทำโครงการ การวัดผลประเมินผล การสอบ และการขอจบหลักสูตร
นี่นะครับครู่นะครับ